จะจบมหาลัยอยู่แล้ว ไม่รู้จะทำงานอะไรดี ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะ
มาทางนี้สิ Science KMITL Job Fair 2024 โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 7-8 กุมภาพันธ์ เวลา 9 โมงถึง 4 โมง ที่หอประชุมจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์คณะวิทยาศาสตร์ โดยภายในงานมีบริษัทชั้นนำมากกว่า 70 บริษัท ที่จะให้เพื่อนๆเดินชม ร่วมกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลไปเลยฟรีๆ และที่สำคัญเรายังสามารถสมัครงานได้ภายในงานนี้ทันที
แอบบอกความลับอีกนิดนึง หากใครที่ยังไม่มีเรซูเม่หรือไม่มีความมั่นใจในการทำเรซูเม่ขอแนะนำนี่เลยซูเปอร์เรซูเม่ตัวช่วยที่ทำให้เรื่องการทำเรซูเม่ง่ายขึ้น และที่สำคัญเจ้าตัวซูเปอร์เรซูเม่เนี่ยยังเพิ่มความสะดวกสบายในการสมัครงานที่ไหนก็ได้ให้กับทุกคน และนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวซูเปอร์เรซูเม่ยังสามารถใช้เป็น Fast Track ในการยื่นบริษัทเพื่อสมัครงานภายในงาน Job Fair ได้อีกด้วยนะ แล้วก็ถ้ามาในงานนี้มีของแจกฟรีด้วยนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทำซูเปอร์เรซูเม่ก่อนนะ แล้วเจอกันในงานนะครับ บ๊ายบาย